สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำแข็งใสนะคะ สไตล์คน แม่บ้านต่างแดนนะ คนคนอยู่ไกลบ้านนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีทำให้ตัวเองแล้วก็ลูกชายลูกสาวไม่ทานค่ะ แม่ทานกับลูกชายนะคะ ก็จะอุปกรณ์นี้ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ซื้อจากคาฟูนะคะ จะเป็นของที่มาจากฟิลิปปินส์จะเป็นยี่ห้อนี้มากาจี้นะคะ ก็จะมีพวกลูกชิด มีข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำเชื่อมข้างใน มีขนุนด้วยนะคะ มีถั่วแดงด้วย แล้วก็จะมี น้ำนมข้นหวานเห็นไหมคะ น้ำน้ำเขียวแล้วก็น้ำน้ำแดงน้ำเขียวแล้วก็น้ำแข็งที่หน่อยเอาไปปั่นนะคะ ง่ายๆค่ะ ปาค่ะเราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดนะคะ เอา พวกลูกชิดที่เห็นไหมคะ เป็นลูกชิดอย่างนี้เลยค่ะ มีลูกชิดแล้วก็อันนี้หน่อยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เป็นน่าจะเป็นถั่วเหลืองค่ะ หน่อยนึกว่าข้าวโพดไม่ใช่ อันนี้เป็นถั่วเหลืองนะคะ เราก็จะตักถั่วแดงที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาด้วย แล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไรนะ เจลมะพร้าวใช่ไหมคะเนี่ย วุ้นมะพร้าวค่ะ เออ เห็นไหม แล้วก็มีขนุนด้วยค่ะ ง่ายๆ อันนี้คือ ทำให้ลูกชายนะคะ แล้วหน่อยก็จะเอาน้ำแข็งใสเนี่ย น้ำแข็งปั่นค่ะ พูดผิดปั่นแบบว่าละเอียดเลย แบบเป็นเกล็ดหิมะเลยเลยประมาณนี้ค่ะ น้ำเชื่อมเขาอยู่ใน ผลไม้เชื่อมแล้วนะคะ แค่นี้ก็หวานแล้วค่ะ อากาศร้อนๆค่ะ อุ้ย มีหกค่ะ มีหก โอเค อันนี้ให้ลูกชายนะคะ ลูกชายเขาบอกเขาจะเอาน้ำแดง น้ำแดงค่ะ น้ำแดง เขาไม่ใส่นม หน่อยก็ไม่ใส่นมนะ <laughs> ไม่ใส่นมให้เขา โอเคค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วของลูกชาย เดี๋ยวมาดูของหน่อยนะคะ แป๊บนึงค่ะ อันนี้จะเป็นของหน่อยนะคะ หน่อยจะใส่นมข้นหวาน ลูกชายเขาจะไม่ใส่ หน่อยจะเอาสีเขียว เห็นไหมคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งปั่น ก็ทำเหมือนกันแค่ใส่น้ำเขียวน้ำแดงไม่เหมือนกันแค่นั้นเองค่ะ โอ้ มีหก ไม่เป็นไร โทษนะคะ ของตัวเองนี่ใช้มือแล้วกัน น้ำแข็งหกค่ะ เอามือนะคะ มือแล้วค่ะ มือค่ะ ของตัวเอง มือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าหน่อยนะ อ๋อ แล้วก็ เอาน้ำเขียวค่ะ หลาดไปเลย นะคะ เสร็จแล้วก็เอานมข้นหวานนะคะ เป็นแบบนี้ ราดตามใจชอบค่ะ หน่อยก็ประมาณนี้ค่ะ เยอะแล้วค่ะ น้ำตาลเพียบแล้วค่ะเนี่ย แค่นี้ค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ที่มารับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ